พระธุดงค์พิจิตรนะคะ แต่ก่อนนี่ถูกสามตัวตรงสามงวดติดค่ะ
อืม
งวดที่สามจะมือล้มเลยค่ะหนี้ค่ะ ไม่จ่ายค่ะ
โอ้
เข้าแม่นจริงค่ะ
ดังเลยเห็นบ่
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งแล้วแต่ไม่ไม่
แป๊บนึงครับ
พูดแต่เด้อแต่ไม่ไม่วันนี้เก่งแล้ววันนี้ดึงกล้องแล้ว
ที่แรกอายใช่ไหม
อืม
อ่า
น่าจะได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผม
ค่ะ
รับพิจิตรเนาะ
ใช่ค่ะ
คือว่าสิบอกแล้ว
บอกเล่าก็ได้ค่ะ
เออว่าแล้วมาสับเจนเนาะ
จังไดจังไปได้รับพิจิตรเป็นคนทางคุณบ่เจ๊
เป็นคนพิจิตรค่ะ
พิจิตรก็พูดอีสานบอก
อีสานมีจ้ะ
โอ้
แมนค่ะ
พิจิตรอยู่ภาคไหนคะ
พิจิตรนะคะ
อ่าพิจิตรอยู่ภาคกลางค่ะ เหนือตอนล่างกลางตอนบนค่ะ ใช่ค่ะน้ำพระท่วมจ้ะ ผู้เฒ่าพาไปอยู่ทางผุนเวาอีสานคือเก่าจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
สมัยแตะกี้เจ้ามือเศร้าใจายเป็นจังไดเนาะเพิ่นมาใหม่เว้าเพิ่นฟังแหน่
อ๋อ พระธุดงค์พิจิตรนะคะ แต่ก่อนนี่ถูกสามตัวตรงสามงวดติดค่ะ
อืม
งวดที่สามจะมือล้มเลยค่ะหนี้ค่ะ ไม่จ่ายค่ะ
โอ้
เข้าแม่นจริงค่ะ
ดังเลยเห็นบ่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถูกทั้งหมู่บ้านแน่เลย
ถามใครก็รู้จักค่ะ
พระธุดงค์พิจิตรเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าจะตามตัวท่านเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าลูกศิษย์ท่านจริง ๆ ถึงจะเจอค่ะ
แสดงว่าน้องเป็นลูกศิษย์
คุณพ่อค่ะทางคุณพ่อนะคะ
อ๋อ ก็เลยได้ตัวเลขมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่งวดงวดที่แล้ว
เขาจะให้เป็นปริศนาหรือว่ายังไง
เป็นปริศปริศนาตัวหนังสือค่ะ เป็นปริศปริศนาตัวหนังสือมาให้เรา
ค่ะ
ค่ะ แต่เราถ้าได้แบบได้เจอกับตัวจริง ๆ ก็คือถามเนาะถามเกินดู ท่านจะไม่ตอบเยอะได้แค่พยักหน้า
อืม
ค่ะ แต่รอบที่แล้วนี่ขอโทษ FC ด้วยที่ไม่เข้าค่ะ
ท่านให้ปริศนาอะไรทั้งหมดที่แล้ว
งวดที่แล้วมาสอเสือสอเสือนอหนูค่ะ
สอเสือสอเสือนอนหนู
ใช่ค่ะ
สี่สี่หนึ่ง
สอสอนอ
สามสองก็ได้ไง
สามสองศูนย์
สอเสือหรือ
อืม
สอเสือเนาะ
สอเสือสอเสือนอหนูจ้ะ
อ่ะ
รอบที่แล้วไม่เข้า
ไม่เข้า แต่แต่
รอบรอบก่อนโน้นนะเข้าค่ะสองสี่มาอยู่จ้ะ
แล้วมาเข้าอะไรคะที่ถูกอ่ะ
ความฝันค่ะ
โอ้มาเข้าความฝัน
ใช่ ไปลานธรรมที่
ใส่ยกให้เบิ่งเนี่ย
ลลานธรรมที่เบิกทรัพย์เนาะ
อืม
นี่ค่ะ ไปครั้งแรกแล้วจะเข้าความฝัน
ครับสองตัวตรงๆเลยตัวเดียวห้าศูนย์นี่ตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
ฝันว่ายังไงอ่ะ
ฝันว่า น้ำจะท่วมค่ะ แล้วคราวนี้เพื่อนเอาหกล้อมารับ แต่คราวนี้มันมีมาสองคนแล้วเราไม่ขึ้นขึ้นไปกับเขา เขาก็ขับขึ้นเหาะไปบนฟ้าเลย แต่มองไปเป็นหกล้อเรา ทะเบียนรถเรา เราก็เลยเอาทะเบียนรถมาให้ มีแค่นี้ค่ะ สั้นๆ แต่ดันเข้าตัวล่างค่ะห้าศูนย์
อืม
เจ๊นงเน้นห้าศูนย์สามเลยใช่
ตรงตรง
เข้า
ไหม
ใช่
ห้า
วันนั้น
ค่ะห้าศูนย์สามตัวเดียวเลย
ศูนย์นะคะ FC
เพราะว่าฝันเห็นคือออกตัวนี้อย่างเดียวค่ะ
อืม
แต่รอบนี้ความฝันก็มาแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
งวดที่แล้วเขาความฝัน
ใช่ค่ะ
อืม
ปริศนาปู่ธุดงค์ไม่เข้า
ใช่ค่ะ
อืม
เล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ ฝันว่ายังไงครับ
งวดนี้บ่
ครับ
อืม
งวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ฝันว่าไงเนาะ
ความฝันก็คือ เหมือนเราเดินไปหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่แต่ความฝันที่มาจากลานธรรมเลยวันนั้นคือ เดินเหมือนเราเดินอยู่ในป่าเลยค่ะ แล้วปวดฉี่ก็เลยแอบฉี่ค่ะ แอบฉี่คราวนี้ก็เลยมาถามพี่ ทั้งคืนไม่ฝันเลย ฝันแค่นั้นตอนตีสามก็เลยน่าจะออกอายุค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่างวดนั้นถูกสองหกไปแล้วห้าศูนย์งวดที่แล้วก็ถูก เหลืองวดนี้คืออายุค่ะสามสิบห้ากับพศเกิดสามสามค่ะ
ครับ
ก็เหมือนเลขรถทะเบียนรถเลยเนาะเออ
ใช่ เหมือนมันวนอยู่แค่นี้ เราก็เลยคิดว่า นี่แหละค่ะ
อืม
เหมือนปู่จะบอกว่าได้มาแล้วก็ซื้อแค่ตัวนั้นแหละ
อืม
ความฝันตัวเองเนาะแต่คราวนี้ที่ฝันล่าสุดเมื่อคืน จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม
นี่คือเป็นแนวทางให้เนาะนี่ค่ะ
เมื่อคืนฝันว่าจังไดก็ได้ตัวนี้
ฝันว่าจังไดค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันว่างไหนจะเฝ้าจ้าเลข
อืม อย่าเฝ้า
อ่ะ
เหรอคะ
ยกเดี๋ยวเอาความฝันก่อนฝัน
เรา
อ๋อ
ว่ายังไงล่าสุด
เราฝันสู่ฟังก่อน
เหมือนเดินมาหน้าบ้านตัวเอง แต่นอนคือเรานอนอยู่ความฝันเราเหมือนเราเดินออกมาหน้าบ้านตัวเองแล้วคราวนี้หันไปมองที่รถรถที่บ้านนะคะมอไซค์
ค่ะ
แล้วคราวนี้เหมือนมันสตาร์ทเอง
รถน่ะ
ใช่ เราก็เลยเอาแค่ตัวเลขนี้มาให้
อ่า
ทะเบียน
เพราะว่ามันจะฝันแค่สั้น ๆ แล้วมันตรงแล้วมันออก
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลข
ไหนล่ะตัวตรงเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเผื่อให้ค่ะ
อืม
เผื่อเก้าเป็นหกค่ะ
อ่า
กันไว้กลัวเสียเที่ยวนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยทะเบียนรถเนี่ย
ครับ
ชอบความชอบเหรอคะ
ครับ
ชอบจะเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะไม่หลอกค่ะ ตรงๆเลยค่ะ
เก้าเจ็ดสองเลยเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืมให้ตัดไหมครับเนี่ย ให้ตัดสองตัวไหม ถ้าตัดสองตัวชอบตัวไหนครับ
ตัวชอบเหรอคะเก้าเจ็ดค่ะ
ครับ เก้าเจ็ดนะครับ
แต่ว่านี่คืออายุที่ว่าฝันออกมาจากลานธรรมเนาะสามห้านะคะ
ไม่ต้องไง
มีแค่นี้
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
เจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ด
อันนี้เลขฝันของมาริสาค่ะ
FC เป็น
มาริสาพาปัง
ค่ะ
มาทั้งทีน้ำเลยมัน
ค่ะ
อืมมักตัวนี้ลาว่าที่
ฝัน สั้นๆแต่จับใจความได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเลขพระธุดงค์ล่ะคะ ได้ยัง
พระธุดงค์นี่อ่าประมาณวันที่สิบสี่นะคะ จะมาคือขึ้นไปก็ต้องไปขอมาเองอะเนาะ
วันที่สิบสี่
เพราะรอบที่แล้วมันพลาดให้ FC แล้วก็
แก้
ขอโทษด้วยค่ะ ขอแก้มือเนาะ
ให้รอวันที่สิบสี่
ใช่ค่ะ
เลขพระธุดงค์
จะไปพิจิตรเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ขึ้นไปเองค่ะ
อืม
เลขพระธุดงค์เคยโชคดีมากี่งวดติดครับ
พระธุดงค์นี่ หนูเพิ่งขอมาสองงวดค่ะเพิ่งพลาดไปงวดที่แล้วจ้ะ
ครับ แสดงว่าโชคดีงวดหนึ่งก็มาผิดงวดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
งวดนี้พระธุดงค์ขอแก้มือ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอให้โชคดีนะครับเนาะ
ค่ะ
ขอดูอีกรอบหน่อยค่ะ
อ่ะสรุปว่าวันนี้ยังไม่ได้เนาะ
ได้แต่ความฝันค่ะ
ได้ความฝันของ
ใช่ค่ะ
มามาลิ
มาริสาพาปังค่ะ
พาปัง
ค่ะ
เป็นชื่อเพจชื่อ
ค่ะ
ช่อง YouTube เนาะ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะใครตาม
อันนี้เป็นเลขความฝัน
พระธุดงค์พิจิตรก็
ค่ะ
เข้าไปติดตามทางมาริสาพาปังได้นะครับหรือว่า
เก้าเจ็ด
ทีมงานทุกช่อง
สอง หกเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ด
เราก็จะมาตามให้นะครับ
สอง แล้วก็สามห้านะคะ
อันนี้คือความฝันเนาะค่ะเนาะชอบก็กดไลค์
FC
อันนี้เป็นตัวเลขความฝัน
ความฝันตัวเลข
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
นี่ฮะเห็นหรือเปล่าตัวเลขเพิ่น
ยังครับบ่ทันได้
ยกล้นโดน
เห็นฟังนี่
มานี่เอาเบิ้งคักๆนี่
เดินทางไปไกลไกลให้เบิ่งชัดๆเนี่ยครับ
ให้เบิ้งชัดๆนะครับให้เบิ้งแตะกล้องกลาง
เบิ่งแน่ครับ
กลาง
มาแต่ไกลเลยติ
พี่น้องเบิ้งแล้วล่ะ
เห็นตัวแก้ม
โอ้ ยเว่าเป็นแต่เด็ดตุน
ฝันต่องวด
เห็นแต่แต่กดแจ้ในเด้
เก้าเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสองเจ็ดสองเหมือนกันหมดนะครับ
อ
มีหลัก มีหลักร้อยเนาะที่ไม่เหมือนกัน